สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมปัญหาที่เกิดขึ้นกับรถ Honda Dream ร้อย นะครับหรือบางท่านอาจจะเรียกว่า Dream คุรุสภาก็ได้ นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาหรือเนื้อเรื่องเนี่ยคือครูขออนุญาตอธิบายอย่างนี้นะครับว่า ในคลิปเนี่ยก็คือครูเนี่ยก็จะมาให้ความรู้สำหรับท่าน ที่ชอบเล่นรถเก่านะฮะครูครูไม่ได้มีปัญหาขัดแย้งอะไรกับคนขายหรือกับเจ้าของรถนะครับเพียงแต่ว่าบางคนเนี่ยในอดีตเนี่ยอาจจะมีความรักความผูกพันหรือความชอบเนี่ยเกี่ยวกับรถยี่ห้อนี้รุ่นนี้เป็นพิเศษ พอช่วงหนึ่งของชีวิตเนี่ยนะครับเรามีกำลังทรัพย์เนี่ยเราก็เลยไปซื้อมาขับขี่เล่นมาสะสมมาออกทริปอะไรก็ว่ากันไป แต่เนื่องจากว่าบางคนเนี่ยไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ก็อาจจะได้รถมาเนี่ยแล้วมันไม่ได้จบมันไม่คุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไป ก็จะต้องนำรถเนี่ยมาซ่อมแซมซึ่งมันมันก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น นะบางคนก็ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับเพราะว่าอยากจะให้รถตัวเองเนี่ยมันกลับสู่สภาพสมบูรณ์ แต่บางคนเนี่ยจ่ายเงินค่ารถไปแล้วเนี่ยก็หวังว่ารถที่ได้มามันจะต้องแบบ perfect นะไม่เข้าใจพอรถมีปัญหาเอารถมาซ่อมมันก็ต้องมีค่าใช้จ่าย เพราะว่าคงไม่มีองค์กรไหนนะบอกว่าเอารถมาซ่อมให้ฟรีเปลี่ยนอะไหล่ให้ฟรี เพราะว่าช่างแต่ละคนเนี่ยกว่าเขาจะมีความรู้ทักษะประสบการณ์เนี่ยเขาก็ต้องมีค่าใช้จ่ายในการไปศึกษาเรียนรู้มานะครับ อ่าคันนี้เนี่ยนะครับเข้ามาเมื่อตอนช่วงสักประมาณบ่ายสองโมงกว่าๆนะฮะครูยืนพักผ่อนอยู่ตรงหน้าห้องเรียนนะครับก็เห็นรถคันนี้ เอาใส่ท้ายรถกระบะขับไปครูยังถามพี่ปุ้ยเลยเฮ้ยรถ Honda Dream เนี่ย ที่เราเพิ่งส่งงานไปเมื่อวันศุกร์เข้ามาอีกแล้วเหรอเราทำอะไรผิดไปหรือเปล่าเพราะว่าครูสายตาสั้นมองไกลๆครูมองไม่เห็น นะแต่ปรากฏว่าคือเขาขับเลยไปนะครับไปทางลานจอดรถของทางโรงพยาบาล ครูก็เลยมาบอกพี่ปุ้ยใหม่อ๋อไม่ใช่ Honda Dream คันนั้นแล้วล่ะเพราะว่าครูเพิ่งส่งงานไปเมื่อวันศุกร์ที่สิบหก กุมภานะครับวันนี้มันเป็นวันที่สิบเก้าวันจันทร์ที่สิบเก้า อ่ะแล้วครูก็ยืนอยู่หน้าห้องเนี่ยนะครับทำทำงานอยู่หน้าห้องเนี่ยครูก็มาทำรถของครูอีฟอยู่คันเนี้ย นะฮะ อ่าสักพักหนึ่งเจ้าของรถเขาก็เดินมานะครับเขาบอกว่า ผมดูจาก YouTube ครับมามาหาครูเขาเขาคงจำครูไม่ได้นะครับนะเพราะเวลานั้นคือครูใส่แมสอยู่นะครับ อ่า จะเอารถมาให้ดูหน่อยไฟหน้ามันไม่ติด แล้วครูก็เลยถามว่ารถอะไรยังไงก็พูดคุยไปพูดคุยมาก็คือเนี่ยคือรถ Honda Dream ร้อยคันเนี้ยนะครับ จากการสอบถามในเบื้องต้นก็คือรถคันนี้ซื้อมาในราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งราคาที่เขาซื้อมาจะถูกหรือแพงเนี่ยท่านก็ไม่ต้องมาคอมเมนต์นะเพราะบางคนมาบอกว่าซื้อมาโคตรแพงเลยอันนี้มันคือความพอใจของเขา นะคือครูจะพูดถึงบริบทของแค่สภาพมันเท่านั้นเองว่าซื้อมาแล้วอะไรมันเสียต้องแก้ไขอะไรยังไงมีปัญหายังไงนะครับเรื่องราคานี่ถูกแพงเขาพอใจซื้อคือเรื่องของเขา นะฮะทีนี้พอซื้อมาแล้วเนี่ยนะครับปัญหาคือไฟหน้ามันไม่ติดส่วนไฟอย่างอื่นเนี่ยมันก็ติดบ้างไม่ติดบ้างนะทางเจ้าของเขาบอกว่าเขาก็ดู YouTube ช่องครูอยู่เขาก็เลยลงมือแก้ไขเองแล้วมันก็ยังไม่ติดเหมือนเดิม ก็ไม่ได้โทรมาปรึกษาอะไรครูนะเอาใส่รถมานี่เลยนะครับแล้วก็ มาตอนบ่ายตามที่ครูเกริ่นมาตั้งแต่ต้น อ่ะ พอสอบถามเสร็จเรียบร้อยปุ๊บอ่ะครูก็บอกว่าถ้าไฟหน้ามันไม่ติด นะ ก็อาจจะเป็นไปได้คือเป็นที่อะไรครับที่หลอดไฟ ที่ขั้ว ที่สาย นะสายนี่คือสายที่มันเกี่ยวกันในวงจรไฟหน้านะยังไม่ได้ระบุเส้น อ่าสวิตช์เปิดไฟหน้าแล้วก็สวิตช์ไฟต่ำไฟสูง ซึ่งไอ้รุ่นเนี้ย มันเป็นรุ่นรถรุ่นก่อนก็คือถ้าตำแหน่งจุดท่านดูนะครับตำแหน่งจุดเนี่ยที่ครูโยกไปเนี่ยนี่คือปิด นะไฟหน้าไฟแสงสว่างอะไรไม่มีแต่ถ้าเราผลักไปหนึ่งแกลกตำแหน่ง P เนี่ยมันจะมีไฟหรี่นะเดี๋ยวครูขออนุญาตพามาดูที่รถ ถ้าใครเคยใช้นะครับเนี่ยนะฮะไอ้ตรงขาวๆเนี่ยคือครูขออนุญาตเรียกว่าไฟหรี่มันจะติดคล้ายๆรถยนต์น่ะนะครับ นะเพราะว่าครูเคยขับ Honda Dream ร้อย เอ็กซ์ เอส อยู่ อ่า เสร็จแล้วถ้าเกิดว่าจะให้เป็นไฟหน้าไฟต่ำไฟสูงเนี่ยก็คือต้องเปิดไปที่ เอช แอล นี่ นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไฟหน้าไม่ติดก็อาจจะเป็นไปได้ที่สวิตช์ตัวนี้มันเสีย หรือเป็นที่สวิตช์ไฟต่ำไฟสูงมันเสียนั่นก็คือคาดเดา หลังจากนั้นครูก็ให้นักเรียนเนี่ยนะครับมาช่วยกันถอดกันรื้อคือครูก็ช่วยเขารื้ออยู่ด้วยเนี่ยแหละ อ่ะ พอรื้อออกมาเสร็จปุ๊บ ดูไปทีละจุดเลยนะครับ อันอันนี้คือเจ้าของเขาเป็นคนทำเองนะแต่เขาไม่ได้ไม่ได้ทำเยอะนะคือเขามีความรู้ในระดับหนึ่งแล้วเขาก็ไปถามช่างแถวแถวละแวกบ้านเข้ามาคือช่างเขาก็ไม่ค่อยอยากทำหรอกเรื่องระบบไฟ แล้วถ้ายิ่งเป็นรถเก่าๆอย่างเงี้ยนะฮะบางร้านก็คือเขาไม่รับทำอ่ะ นี่ท่านดูนะ ท่านท่านดูขั้วขั้วหลอดนะครับเนี่ยเกียร์ว่างเกียร์หนึ่งอ่ะมันมีเกียร์ว่างเกียร์สี่ อ่า ไฟเตือนไฟสูงนะครับ เนี่ยดูนะเหมือนกับคือเขาไม่ได้ยัดใส่มา ส่วนเขาไม่ได้ยัดใส่มาตั้งแต่ตอนเขาซื้อมาหรือเจ้าของเขารื้ออันนี้เราไม่ต้องสนใจนะฮะไม่ได้ใส่มา เสร็จแล้วครูให้ดูต่อไปนะครับ อ่า ทีแรกตอนมานะครับตรงเนี้ยมีการเอาเทปพันสายไฟพันมานะครูก็บอกเจ้าของว่าเนี่ยคือปัญหาอย่างหนึ่งเพราะว่าถ้าอย่างที่ครูพูดอะถ้าเป็นครูครูทำหรือครูสอนนักเรียนเนี่ยพวกนี้คือต้องบัตรกรีนะครับ ไม่ใช่เอามาพันๆไว้อย่างนี้แล้วก็เอาเทปพันสายไฟมาพัน นะคือครูก็แกะให้เจ้าของรถเขาดูก่อนนะครับ ดูต่อไปนะครับ เสร็จแล้วมาดูที่สายเข้าขั้วไฟหน้า เส้นสีฟ้านี่คือไฟสูงสายเส้นนี้สะกิดปอกมาอย่างนี้ไม่ได้พันอะไรมา แล้วสายเส้นเนี้ยตอนมาทีแรกเนี่ยลักษณะคือเหมือนจะถูอยู่กับแฮนด์ อ่าไฟต่ำสีขาวไม่มีรอยปอกส่วนสายกาวสีเขียวดูตรงนิ้วโป้งครูเนี่ยนะมีรอยปอกมาแล้ว โอเคนะอ่าดูไปนะครับ เสร็จแล้วมาดูที่ไฟหน้าโคมไฟหน้านี่เป็นของเทียมแล้วนะไม่ใช่ของแท้ ขั้วไฟหน้าใส่มาอย่างนี้ นี่นะพอถอดโคมไฟหน้าออกมาเสร็จปุ๊บครูก็บอกอ้าวเขาไม่ได้ต่อมานี่มันมาอย่างนี้นี่เจ้าของก็เลยบอกว่าอ๋อผมเป็นคนรื้อเช็คเองครับ นะแล้วก็มันก็ไม่ติดก็เลยทำต่อไม่ถูกครูก็มาดูต่อ อ่าสีขาวกับสีฟ้าเนี่ยก็คือไฟต่ำกับไฟสูง แล้วดูสายกราวนะครับ เหมือนที่ครูพูดไปตลอดเนี่ยท่านดูนะฮะ สีเขียวเนี่ยเขาเอาสายกราวเนี่ยมาพันกับตรงขั้วกาวที่ตรงขั้วสายไฟตรงนี้ ส่วนเจ้าของจะพันเองหรือว่าเขาพันมาจากร้านที่เขาซื้อมานี่คือครูไม่รู้ ประมาณนี้นะอ่า พี่ปุ้ยมานี่หน่อยครับ พอครูเช็คเบื้องต้นอย่างนี้เสร็จนะครับครูก็ลองติดเครื่องอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอพี่ปุ้ยมาเป็นตากล้องนี่คุณจับไว้ประมาณนี้ อ่า เขาจะให้ครูทำเครื่องทำโช้คทำอะไรหลายๆอย่างนะครับอ่ะ อ่า พอพอครูติดเครื่องนะครับพี่ปุ้ยส่องมาที่หลอดนี้อ่าเดี๋ยวครูปิดสวิตช์ก่อนนะนี่ครูปิดสวิตช์ไฟหน้านะครูเปิดแก๊กแรก นี่ไฟหรี่มันติด เพราะฉะนั้นไฟหรี่มันติดปุ๊บไอ้สวิตช์ไฟตัวเนี้ยจะไม่ใช่ปัญหาละครูเปิดไปอีกแก๊กหนึ่งไฟหรี่ยังติดนะนี่คือครูเปิดไฟหน้าแล้วนะอ่า หลังจากนั้นคือครูก็สอนนักเรียนของครูว่า นะ ให้ท่านผู้ชมดูที่สายสามเส้นนี้นะครับสายสามเส้นเนี้ยมันจะเข้าไปที่สวิตช์เปิดปิดไฟหน้าเนี่ย สายเส้นสีเหลืองเนี่ยคือสายที่มาจากขดลวดไฟแสงสว่าง นะส่วนท่านอื่นเวลาเขาจะนำเสนออะไรยังไงคือครูไม่รู้ไม่สนใจแต่เวลาครูสอนนักเรียนเนี่ย มาจากขดลวดไฟแสงสว่าง ส่วนสายสีน้ำตาลคาดขาวท่านดูนะครับตอนนี้หลอดที่ติดอยู่เนี่ยเอาโทษนะฮะสีน้ำตาลเนี่ย กับสีน้ำตาลฝั่งเนี่ย เนี่ยท่านเห็นไหมนี่คือไฟหรี่แต่ข้างเนี่ยขั้วมันเสียเป็นอย่างนี้ ท่านจะเห็นว่ามันมีสีน้ำตาลอยู่ เพราะฉะนั้นสีน้ำตาลเส้นเนี้ย เนี่ย มันคือขั้วของไฟหรี่ นั้นทวนใหม่นะสายสีเหลืองมาจากขดลวดไฟแสงสว่าง มันจะเข้าไปที่สวิตช์เปิดปิดไฟหน้า พอเราเปิดแก๊กแรกปุ๊บมันจะมีไฟออกมานะครับเป็นสายสีน้ำตาล
อ่า
แล้วสายสีน้ำตาลเนี่ยมันจะจ่ายไฟไปที่หลอดไฟหรี่สายขวา พอเราเปิดอีกแก๊กหนึ่งปุ๊บไฟมันจะวิ่งออกมาเป็นสายเส้นสีน้ำตาลคาดขาว อ่าได้ความรู้แล้วนะ เหลืองไฟเข้าเปิดแก๊กแรกไฟหรี่ออกเป็นน้ำตาล
อ่าน
เปิดอีกแก๊กหนึ่งคือเป็นไฟสูงออกมาเป็นสีน้ำตาลคาดขาว
ขาว
สีน้ำตาลคาดขาวมันก็จะจ่ายไฟเนี่ยไปที่สวิตช์ไฟต่ำไฟสูง โอเคนะ พอถึงตอนนั้นปุ๊บคือครูก็มาเช็คอย่างนี้ครับ อ่าเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะเดี๋ยวครูไปเอามัลติมิเตอร์ก่อนสักครู่หนึ่ง
อาจารย์
อ่ามารับชมกันต่อนะครับ ครูก็ใช้มิเตอร์เข็มนะครับครูปรับมิเตอร์เข็มเนี่ย ไปที่ เอ ซี ห้าสิบ อ่า เอ ซี ห้าสิบ หลังจากนั้นตอนนี้อยู่ที่ตำแหน่งไฟต่ำนะคือครูก็แตะสายมิเตอร์เส้นหนึ่งไปที่สายสีขาว นะแล้วก็อีกเส้นหนึ่งเนี่ยคือครูแตะไปที่กาวตัวถังก่อน เนี่ยท่านเห็นเข็มมิเตอร์ขึ้นไหมครับ
ขึ้นจ้ะ
อ่าระวังถอยหลังล้มฟาดนี่นะเข็มมิเตอร์ขึ้น
ครับ ครับ ครับ
ก็แสดงว่ามันก็จ่ายไฟมาที่ไฟหน้าไส้ไฟต่ำชัดเจนนะ
ต่ำ ครับ
หลังจากนั้นคือครูก็ย้ายไปแตะสายเส้นสีฟ้าหรือสีน้ำเงินซึ่งเป็นไฟสูงอ่ะเดี๋ยวครูแตะตรงที่เขาบากสายมา
สูง
อ่าครูต้องผลักตัวนี้ไปที่ไฮด้วยเห็นไหมฮะ
ขึ้นจ้ะ
เข็มมิเตอร์มันก็ขึ้น ก็แสดงว่าปัญหาไม่ได้อยู่จากที่เราไล่ไล่มา ครูก็เลยมาถอด ตรงขั้วไฟหน้าเขาที่ครูบอกว่าเนี่ยเขาพันสายกาวมาอย่างเงี้ยอ่ะครูก็ปลด มันคือของเทียมทั้งนั้นนะโคมก็ของเทียมนะครับ
ติดติดขัด
อ่า เสร็จแล้วครูก็มาดูหลอด ปรากฏว่าหลอดเนี่ยเป็นหลอดสแตนเลสแท้อยู่อ่าคือครูก็เช็คว่าหลอดขาดไม่ขาด เวลาจะเช็คหลอดขาดไม่ขาดถ้าครูสอนนักเรียนครูเนี่ยครูจะปรับไปที่ buzzer พอปรับไปที่ buzzer เสร็จปุ๊บให้เรา test เครื่องมือก่อนว่า เนี่ยมิเตอร์ไม่เสียนะอ่ะครูก็แตะเช็คครับ มิสายมิเตอร์ดำครูแตะกาวหลอด ไส้หลอดไส้นี้ไม่ขาด ไส้หลอดไส้นี้ไม่ขาดอ่า
ก็ไม่ขาด
พอหลอดไม่ขาดเสร็จปั๊บอ่า เดี๋ยวครูจะเช็คกาวนะครับ เช็คสายกาว นะมันจะยุ่งวุ่นวายหน่อยนะเพราะมีตะกร้าอยู่มันจะพันๆอ่า อ่าครูจะเช็คสายกาวนะครับอยู่ที่ buzzer เนี่ยนะครูก็สายสีดำเนี่ยแตะเข้าไปที่สายกาวของหลอดไฟหน้า แล้วครูก็แตะกาวตัวถัง มิเตอร์ดัง
กลาง
ก็แสดงว่าสายกาวไม่ขาด
ไม่ขาด
เพราะฉะนั้นตอนนี้ปัญหาคือมันอยู่แค่ไอ้ตรงเนี้ย ตรงอะไรครับตรงขั้ว
ไฟหน้า
ไฟหน้าเขาเนี่ยแหละ
ที่เขาพันกาว
เนี่ย เพราะว่าตรงเนี้ยคือครูยังไม่ได้ขูดไม่ได้ขัดอะไรนะครับมันมาสภาพอย่างนี้นะอ่ะ เดี๋ยวครูจะใส่กลับเข้าไปนะ อันนี้คือเช็คเบื้องต้นนะยังไม่ได้ส่งงานนะถ้าส่งงานครูก็จะขูดทำความสะอาด บัดกรีตัดต่อสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ อ่า ครูก็ใส่ขั้ว ตูดหลอดเข้าไป สักครู่นะ นะของของเทียมนะบางทีใส่ก็ติดติดขัดขัด อ่ะนี่นะครูใส่เข้าไปเรียบร้อยนะอ่ะทีนี้ครูขอกลับไปที่ไฟต่ำนะครูก็แตะสายเส้นหนึ่งอ่ะสมมติเป็นสีขาว อ่ะครูก็ใส่เข้าไปสีขาว เสร็จเรียบร้อยอ่ะ เดี๋ยวครูจะแตะสายกราวนะครับ แต่กับสีเขียว
ติด
เนี่ยไฟหน้าก็ติดแล้วครับ
ติดอยู่
นะ
ไฟต่ำติด
อ่าไฟตามติดไฟสูงมันก็คงติดแหละนะครับอ่ะพิสูจน์ไฟสูงได้ก็ได้ครูผลักตรงนี้ไปที่ไฮ อ่าเดี๋ยวครูขอแตะตรงขั้วนี้เลยที่เขาปอกเอาไว้
ก็กาว
แล้วครูก็แตะกาว
ไฟสูงก็ติด
อ่าไฟสูงก็ติด ชัดเจนนะทีนี้ถ่ายมาที่หน้าครับระวังหงายหลัง
มืดจ้ะ
ครูครูไม่ได้ว่าเจ้าของนะครับ อ่าคืออย่างที่ครูเคยบอกไว้ว่า
โอเค
ถ้าถ้าเราไปหาช่างบางทีบางอย่างช่างเขาไม่อยากทำเขาเห็นว่างานมันยุ่งยากแต่มันอาจจะได้กำไรหรือค่าแรงน้อย นะครับแล้วที่ยิ่งเป็นรถเก่าๆเนี่ยเขาก็ยิ่งไม่อยากทำเจ้าของก็เลยต้องทำไมครับทำเองส่วนพอเขาทำแล้วมันไม่สำเร็จเวลาเขามาหาครูที่โรงเรียนเนี่ยคือครูก็ไม่ไม่ได้บ่นไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ก็กลับชื่นชมได้ซ้ำว่าอย่างน้อยๆก็พยายามที่จะเรียนรู้และแก้ปัญหาด้วยตัวเอง นะวันนั้นตอนที่ครูนั่งยืนไล่ไม่ใช่นั่งไล่ยืนไล่ไฟเนี่ยคือเจ้าของเขาก็ดูอยู่ เนี่ย นั้นมันก็มีปัญหาอยู่แค่นี้เอง ตรงตรงเรื่องของไฟที่เขาไม่ติด พอหลังจากนั้น ตอนที่ครูเข็นรถเขามาจอดตรงเนี้ยคือครูก็บอกว่าลูกปืนคอเขาเนี่ยมันหลวม จับนี่คือคอนคอกแคกคอกแคกเขาก็บอกว่าจะให้ทำลูกปืนคอ แล้วก็โช้คหน้าเขาบอกว่าโช้คมันรั่วเขาก็จะให้ครูเปลี่ยนโช้คอ่ะโอเครับทราบแต่ครูยังไม่ได้ตกลงว่าจะทำนะอ่ะพี่ปุ้ยมาตรงนี้ ทีนี้พอช่วงช่วงบ่ายสี่โมงนักเรียนกลับไปเสร็จเรียบร้อยครูวิ่งออกกำลังกายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคือครูก็มาเช็คต่อว่ารถของเขาเนี่ยมีอะไรเสียหายอีกอ่ะครูก็เช็คครับลูกปืนล้อหน้าแตก เนี่ยนะลูกปืนล้อหน้าแตกถ้าถ้าได้มาจับเองหรืออยู่ข้างๆครูเนี่ยจะได้ยินเสียงกุ๊ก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  อ่ะนะ ยืนยันนะนี่ลูกปืนล้อหน้าแตกนี่
กึกได้ยิน
อ่ะ มาดูต่อครับ พี่ปุ้ยมาทางนี้ คือชี้นะว่าเห็นว่าเวลาเราไปซื้อรถเก่าเนี่ยมันแล้วมันไม่ได้จบแค่ตรงนั้นนี่นะขาสตาร์ทเห็นไหมครับปกติเนี่ยแนวมันควรจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ทีนี้ใช้มานานเนี่ยมันสึกรถมันติดยากก็ สตาร์ทไปอันเนี้ยคือแนะนำว่าควรจะเปลี่ยน เพราะว่ามันเอียงมาอย่างนี้เวลาเหยียบพลาดเนี่ยอาจจะมาโดนตัวพักเท้าหลังถลอกปอกเปิก ดูต่อไป หางปลาตั้งโซ่ข้างขวาเป็นหัวกลม แต่ข้างซ้ายเป็นสี่เหลี่ยมอ่ะพี่ปุ้ยมาข้างซ้าย
อืม
นี่
คนละคนละไฟลัม
อ่าหางปลาล่างโซ่ข้างซ้ายเป็นสี่เหลี่ยมเป็นพวกตระกูลเวฟอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราแก้ให้
อ่า อ่า
อ่าโอเคนะอ้าวกลับมาตรงนี้
มีอีก
เสร็จแล้วดูนะครับอันเนี้ยเจอ เจอจนกลายเป็นเรื่องปกติ ครูก็บอกแล้วว่าไอตัวครอบโซ่หรือบังโซ่เนี่ย อ่ารุ่นที่มันเป็นโลหะอย่างเงี้ยเวลาเวลาจะครอบเนี่ยไอตัวบนเนี่ยมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ ส่วนไอตัวล่างมันจะเป็นแผ่นเดียวอย่างนี้ เวลาเขาครอบเนี่ยคือมันจะต้องทำไมครับ
ครอบอยู่
สวมเข้าไปแล้วมันจะได้แน่นหนาไม่ดังไม่เกยกันแต่เนี่ยใส่มาเนี่ยคือมันเกยอยู่ท่านผู้ชมอาจจะมองไม่เห็นเนี่ยข้างใน
อืม ยังไม่ลงล็อกเลย
นะ อ่ะดูต่อล้อหลัง ลูกปืนล้อหรือลูกปืนดุมสเตอร์ครูไม่แน่ใจเนี่ย
คอกแคกคอกแคกเหมือนกัน
อ่า อ่ามาใกล้ๆบูทหูโชก เนี่ยมีทั้งบูทมีทั้งยางมีทั้งแหวนอะไรไม่รู้ใส่มาเพียบเลย นะ บูทหูโชกตัวบนก็เหมือนกันครับ
ยัง
นั้นให้ให้ดูไว้เป็นกรณีศึกษา